สวัสดีครับเรามาดูแบบฝึกหัดที่ 16.2 ในส่วนของข้อที่ 1 ก่อนนะครับ จากข้อที่ 1 โจทย์เขาบอกนะครับว่ารถยนต์มี ความดันอากาศภายในยางรถยนต์ 200 กิโลปาสคาลและมีอุณหภูมิ 283 เคลวิน หลังจากรถเคลื่อนที่ไปได้ 100 กิโลเมตร อุณหภูมิของอากาศภายในยางรถยนต์เพิ่มขึ้นเป็น 313 เคลวิน จงหาความดันอากาศภายในยางรถยนต์ ตอนหลังนี้นะครับกำหนดให้ปริมาตรของยางคงตัวนะครับ สำหรับ การแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้นะครับเราก็จะใช้กฎของแก๊สนั่นแหละนะครับถ้าใคร ยังไม่ถนัดโจทย์ที่เป็น โจทย์2สภาวะนะครับเราอาจจะเริ่มต้นจากโจทย์กฎของแก๊สง่ายๆก็ได้นะครับว่า จากสมการ PV เท่ากับ nRT เนี่ยนะครับ ในกรณีที่เราเปรียบเทียบ 2 สภาวะนะครับถ้าเราย้ายข้างสมการมันก็จะได้นะครับว่า PV ย้าย N กับ T ลงมาหารนะครับ เป็น PV ส่วน NT ก็จะเท่ากับค่าของที่แก๊สครับเท่ากับค่าคงที่แก๊ส R ค่าหนึ่งนะครับ ทีนี้จากกรณีนี้นะครับ เราก็เลยนำมาเปรียบเทียบ เป็น2สภาวะนะครับ สภาวะแรกนะครับปกติเขาก็จะเขียนเป็น P1 V1 ส่วน N1 T1 นะครับสภาวะที่2นะครับก็จะเท่ากับ P2 V2 ส่วน N2 T2 ครับนี่คือกรณีที่เราเปรียบเทียบ2สภาวะนะครับเราก็จะตั้งสมการได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเรามาดูจากที่โจทย์ให้มาเขาว่าปริมาตรของไอ้เจ้ายางนี้คงตัวนะครับนั่นหมายความว่า V1 กับ V2 นั้นนะครับก็จะมีค่าเท่ากันนั่นเอง ก็สามารถตัด ออกไปได้นะครับ2ก็คือเนื่องจาก โจทย์เขาไม่ได้บอกนะครับว่าไอ้เจ้ายางรถยนต์เนี้ยนะครับมันมีการลีกของอากาศนะครับลีกของลมนะครับเข้าออกเพราะฉะนั้นจำนวนโมลของโมเลกุลอากาศนะครับก็จะมีค่าเท่าเดิม n ก็ n1 ก็จะเท่ากับ n2 ก็ตัดทิ้งไปนะครับ สุดท้ายนะครับเมื่อเราตัดแล้วเนี่ยนะครับมันก็ได้ p1 ส่วน t1 เท่ากับ p2 ส่วน t2 นะครับแต่สิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ เขาต้องการหาความดันของยางรถยนต์เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น313 เคลวิน นะครับอ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นครูกำหนดตัวแปรก่อนนะครับให้กำหนดหาให้ตัวแปร p1 แทนความดันตอนแรก200 กิโลปาสคาลนะครับแล้วก็ให้อุณหภูมิ T1 ก็คือ283 เคลวิน แล้วก็ อุณหภูมิ T2 นะครับก็คือ313 เคลวินโจทย์เขาต้องการหา P2 ครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากที่เราตั้งมานะครับเราก็ย้ายข้างสมการเลยนะครับเราก็จะได้ว่า P2 ย้าย T2 ขึ้นไปคูณนะครับ P2 เท่ากับ P1 คูณ T2 หารด้วย T1 อุณหภูมิที่แทนนะครับจะต้องอยู่ในหน่วยเคลวินนะครับซึ่งในกรณีนี้เขาก็ให้หน่วยเคลวินมาแล้วไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยนะครับ แต่สิ่งที่ต้องเปลี่ยนหน่วยก็คือ ความดัน P1 นะครับจากกิโลปาสคาลจะต้องเปลี่ยนให้เป็นปาสคาลซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็เอา200คูณกับกิโลก็คือ10กำลัง3 T2 แทนค่าเข้าไปนะครับ313เคลวินแล้วก็หารด้วย T1 ก็คือ283เคลวิน พอเสร็จแล้วนะครับนักเรียนลองกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับพอกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วนะครับก็จะได้เท่ากับประมาณ 2.21 นะครับคูณ10ยกกำลัง5ปาสคาล ตอบในหน่วยปาสคาลได้เลยนะครับเพราะทุกค่าที่เราแทนอยู่ในหน่วย SI แล้ว นะครับ